เจริญสุขทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคย หัวข้อธรรมวันนี้ก็คือ หลายท่านอาจจะได้ยินมาว่า เป็นคฤหัสถ์เป็นชาวบ้าน เมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว หมดกิเลสแล้ว จะต้องตายภายใน7 วัน ในพระสูตร หรือหลายๆท่านก็อ้างมา ครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าเช่นนั้น แต่บางคนก็ไม่เชื่อ นะ เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ นะเราฟังก่อน เอ๊ะ ทำไมเป็น คฤหัสถ์เป็นชาวบ้านปุถุชน ที่บรรลุเป็นอริยชน ในชุดของฆราวาส จะต้องตายใน7 วัน เป็นเพราะอะไร หลายคนก็สงสัย บางท่านก็แสดงธรรม ว่าต้องตายใน7 วันบ้าง บางท่านก็ แย้งว่าไม่จำเป็น ทีนี้เราก็ อยากจะแสดงความ รู้ความเข้าใจนะ แต่อย่าเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่ออาตมาผู้เทศ มันเป็นแค่ ความรู้ ที่เรามาช่วยกันคิด เพราะสิ่งเหล่านี้ มันเหนือภูมิปัญญา เพราะเรา ไม่ใช่พระอรหันต์รู้ไม่ได้จริง นะ แต่ทีนี้เราจะมีความคิดเช่นไร เดี๋ยวไปฟังกัน แต่ก่อนอื่น เช่นเคย เรามา มีศีลมีธรรมกันก่อน สำหรับ ผู้ที่ติดตามหรือผู้ที่เข้ามาชม ทุกวัน ตื่นเช้ามาขอให้เรามีศีลห้า เรายกหัวขึ้นมาจากหมอนนี่แหละ หรือว่าตั้งกายตรงให้เรานึกศีลห้าเป็นพื้นฐาน จะออกจากบ้าน จะเข้าที่ทำงาน หรือจะกลับบ้าน หรือจะนอน ให้เราระลึกถึงศีล ว่าเรา ครบไหม เราสำรวมดีไหม ศีลห้าเป็นพื้นฐานชีวิตของเรา มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกท่านตั้งใจสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่ เรามามีศีลพร้อมกันสำหรับ ฆราวาสผู้ครองเรือนที่ศีลห้านะ แต่ผู้ที่มีภูมิศีลสูงวันนี้ก็ตามภูมิธรรมของท่าน อาตมาภาพก็จะบอกสำหรับผู้ที่มีศีลห้านะ ทุกท่านตั้งใจให้ดี เปล่งวาจาออกมาเราไม่จำเป็นต้องมะยังเต นะ การเปล่งวาจากายวาจาใจของเราครบ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการลักทรัพย์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าขอเว้นจากการพูดโกหก ข้าพเจ้าขอเว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดมึนเมาให้โทษ เมื่อจิตของเราน้อมระลึก วาจาของเราเปล่งออกมา กายคือเราสำรวมและ อย่าให้ผิดพลาด ศีลของเราก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง ต่อไปให้เรา ตั้งจิต บูชาคุณพระรัตนตรัยและขอขมากรรม ถ้าเราทำเช่นนี้ทุกๆวันชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง ทุกท่านตั้งใจให้ดี สาธุอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมกราบบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระธรรมเจ้า องค์สมเด็จพระสังฆเจ้า องค์สมเด็จพระบรมจักรพรรดิรัตนเจหลวงปู่สดวัดปากน้ำ คุณมารดาคุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ทั้งในอดีตปัจจุบันและจะมีขึ้นในอนาคต ต่อไปเป็นการขอขมากรรม ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินต่อคุณพระพุทธเจ้า ต่อคุณพระธรรมเจ้า ต่อคุณพระสังฆเจ้า ต่อคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำ ต่อคุณมารดาคุณบิดา คุณพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ต่อสรรพสัตว์โลกน้อยใหญ่ต่อหน้ารับหลัง ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ทั้งในอดีตปัจจุบันและจะมีขึ้นในอนาคต ขอคุณพระรัตนตรัยได้โปรดงดโทษกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าในการปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายเพื่อเป็นอภัยทานตั้งแต่บัดนี้เถิด เมื่อกายกรรม วจีกรรมมโนกรรม ของเราสำรวม บริสุทธิ์ผ่องใส ขอขมากรรมและอโหสิกรรมเรียบร้อย จิตของเราก็จะผ่องใส ต่อไปอาตมาก็จะนำถวายมหาทาน เหมือนเช่นเคยจะนำธนบัตร เริ่มที่1 บาทอาตมาใช้20 บาทนะธนบัตรใบละ20 บาท แต่ใครก็ได้ที่มีกำลัง เราจะเริ่มที่1 บาทจะ1 บาท2 บาท3 บาทเริ่มที่ตรงนี้ก่อน ส่วนใครจะมีกำลังมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นะวิธีก็คืออธิษฐานตาม อาตมาแล้วก็ จะโอนผ่านบัญชีเข้าวัดใดวัดหนึ่งที่เราศรัทธาเข้าไป จะโอนทุกวันก็ได้วันละ5 รอบ10 รอบ รอบละบาท2 บาทก็ได้หมด แต่เราอธิษฐานให้เต็มที่เต็มกำลัง หรือใครไม่สะดวกเราก็หยอดกระปุกไว้ หยอดกระปุกไว้สัก7 วันอย่าให้เกิน7 วัน แล้วเราก็ไปใส่ที่วัดในตู้ร่วมบุญนะ ส่วนใครที่ไม่มี เวลาไม่สะดวกไม่มี แบบพร้อมเพย์ ก็ ถามว่ามีพระภิกษุเดินบิณฑบาตไหม ถ้ามีพระภิกษุเดินบิณฑบาต แล้วก็กล่าวบอกกับท่านว่า ขอถวายปัจจัยนี้เข้าวัดเจ้าค่ะ นะ เราไม่ต้องฝากท่านไป เราบอกแค่ว่าขอถวายปัจจัยนี้เข้าวัดเจ้าค่ะ นะ ท่านจะรู้ว่าอันนี้คือเข้าวัดก็คือเข้าวัด นะ แต่ถ้าเราฝากท่านไปขอท่านรบกวนช่วยนี้หน่อยนี่หน่อยมันอาจจะมี เศษนิดหนึ่ง แต่ถ้าเราบอกท่านว่าขอถวายเข้าวัดเจ้าค่ะ จิตของเราจะผ่องใสกว่า เอาทุกท่านตั้งใจส่วนท่านใดที่ไม่ได้เตรียมอะไรมา ก็ขอมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะ น้อมใจเฉยๆอยู่ที่ใดก็ได้เพียงแค่ดูคลิปแล้วน้อมใจตาม เปล่งวาจาตาม ทั้งมนุษย์และทวยเทพเทวดาอมนุษย์ทั้งหลาย มาร่วมเป็นเจ้าภาพกัน ชีวิตของท่าน ดีเกินดี ทุกท่านตั้งใจ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เงินปัจจัย ขอถวายเป็น มหาสังฆทาน มหาวิหารทาน มหาธรรมทาน ด้วยบุญกุศลในครั้งนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลาย สรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ได้สำเร็จ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติ ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ ความยากจนขัดสน ต้องอดต้องรอต้องขอ อย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย จะข่มเหงข้าพเจ้าไม่ได้ น้ำดินไฟลม จงสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่เป็นโทษแก่ข้าพเจ้า พยามารบริวารทั้งหลาย อย่าได้ช่องขัดขวาง การบำเพ็ญบารมี ของตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ขอแผ่อุทิศบุญนี้ให้ญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน แผ่อุทิศไปถึงพระแม่ธรณีพระสยามเทวาธิราชพญายมราชท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวทัตตรสท้าวเวสสุวรรณ ท้าวสกกเทวราชจอมเทพทั้งหลาย แผ่อุทิศให้เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานสัมภเวสีทุกตัวตน นักรบโบราณและบริวารทั้งหลาย จงสำเร็จและมีความสุขในบุญของข้าพเจ้าในการบัดนี้เถิด เดี๋ยวอาตมาก็จะไปใส่ตู้ที่วัดนะตู้ ส่วนท่านทั้งหลายที่มีระบบพร้อมเพย์โอนเงินทาง แล้วก็โอนไปได้เลย ทำวันละ5 รอบ 10 รอบชีวิตก็จะดีขึ้น ส่วนใครที่ไม่สะดวกไม่มี แล้วก็หยอดกระปุกไว้ จะทำวันละกี่รอบกี่รอบก็แล้วแต่ เราก็หยอดกระปุกไว้ แล้วเราก็7 วัน 7 วันนะเราก็ไปใส่ที่วัด ชีวิตของเราดีอย่างเดียว เมื่อ ศีล ทานเราดีแล้วต่อไปเรามา เจริญเมตตาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าพร้อมกัน จะนั่ง เก้าอี้หรือจะนั่งขัดสมาธิก็ได้ ปล่อยใจให้นิ่งทำใจให้สบาย รวมใจให้นิ่ง หลับตาลงเบาๆหายใจยาวๆลึกๆตามลมหายใจเข้าไปสุดอยู่กลางท้องโล่งๆ กลางท้องของเรา โล่งโปร่งสบาย นึกว่ามีเส้นด้ายขีดจากสะดือทะลุหลัง เส้นที่สองขีดจากเอวขวาทะลุซ้ายเป็นเครื่องหมายกากบาทตัดอยู่กลางท้องของเรา เอาใจของเราไปจดนิ่งๆอยู่ตรงจุดตัดกากบาทกลางท้อง น้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า ด้วยคำว่า ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า บารมีสิบทัศมาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้า ญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้ ขอบารมี คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า บารมีสิบทัศ มาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้า ญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้ ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า บารมีสิบทัศ มาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้าญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้ เราท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยอย่าให้จิตเราเคลื่อน ขอบารมี คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้าบารมี10 ทัศมาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้าญาติทั้งหลาย พ้นทุกข์บัดนี้ ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า บารมี10 ทัศมาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้าญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้ บารมี10 ทัศมีอะไรบ้าง ทานบารมี ศีลบารมี เนกขมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ทุกท่านจะต้องบำเพ็ญให้เต็ม เมื่อบารมี10 ทัศเต็ม มรรคมีองค์8เต็ม พระอรหันต์ย่อมสำเร็จโดยพลัน ไม่ต้องรอ ฉะนั้นเมื่อเรายังไม่เต็มเราก็น้อมระลึกถึง บารมีที่เราได้สั่งสมมาเนี่ยแหละมาช่วย เราไม่ต้องไปขอใคร ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า บารมี10 ทัศมาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้าญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้ ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า บารมี10 ทัศมาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้าญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้ ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า บารมี10 ทัศมาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้าญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้ ภาวนาไปเรื่อยๆให้เป็นร้อยเป็นพันยิ่งดีเป็นหมื่นยิ่งดีภาวนาไปเถอะ ขอบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า บารมี10 ทัศมาเป็นกำลัง ให้ตัวข้าพเจ้าญาติทั้งหลายพ้นทุกข์บัดนี้เทอญ มีสติมีสติมีสติระลึกรู้คลายได้ ก็เจริญสุขทุกท่านนะ วันนี้หัวข้อธรรมก็คือ ถ้าเป็นคฤหัสถ์เป็นชาวบ้าน ถ้าได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ จะต้องตายภายใน7 วันจริงหรือ นะ ก็มีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เชื่อตาม พระธรรม ตามคัมภีร์ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เชื่อ บางท่านก็บอก ตัวเองก็หลายๆท่านก็เป็นฆราวาสก็คิดว่า บรรลุแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นต้องตาย มันแค่หมดกิเลส นะ หลายท่านก็ยัง แสดงว่าตัวตนของเขานั้นหมดกิเลส เพราะบางท่านก็บอกว่า หมดแล้วสิ้นแล้วหลายๆอย่าง เราอาจจะเห็นในโซเชียลต่างๆนะ ว่ามีคนออกมาประกาศตัวว่า หมดกิเลสแล้วหรือว่าสิ้นอาสวะหรือว่า อะไรหลายๆอย่าง แต่เราต้อง ศึกษาเองด้วย เราจะไปเชื่ออย่างเดียวก็ไม่ได้ เราฟังมาแล้วเราก็มาหา คำตอบ อย่ารีบธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ละเอียดยิ่งนะ เรามาดูซิว่า เหตุที่ ฆราวาสคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วทำไมต้องตายภายใน7 วัน สมมุติ ท่านใดที่ฟังอยู่เรามีลูกมีหลาน คนรอบตัวเรา สมมุติว่าคนรอบตัวเรา นะไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยาปู่ย่าตายาย สมมุติเราอยู่ในบ้าน แล้วท่านเหล่านั้นบารมีเต็ม ท่านไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ว่าอ่านหนังสือธรรมะหรือฟังบทพระสูตรใดบทหนึ่ง แล้วบารมีของท่านเต็มส่วน ท่านสิ้นอาสวะหมดกิเลสทันที เราจะรู้ไหม สมมติว่าลูกเด็กคนนี้เป็นลูกชายเราลูกสาวเราอายุ7 ขวบ อายุ7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบ และเขาบรรลุเป็นพระอรหันต์บารมีเขาเต็มในชาติปัจจุบัน เขาได้ไปฟังธรรมจากไหนจาก YouTube หรือว่าจาก อะไรก็แล้วแต่จากหนังสือ จากเทวดาแสดงให้หรือจาก ครูบาอาจารย์ที่เป็นมนุษย์หรือใครก็แล้วแต่มาแสดงให้ แล้วอาสวะเขาสิ้น เราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นพระอรหันต์ เราก็เรียกเขาเหมือนลูกเหมือนหลานใช้เขา อยู่กับเขาเผลอๆก็ไปว่าเขาไปด่าเขา ถูกไหมแล้วเขาไปโรงเรียน เขาต้องใช้ชีวิตปกติ เขาไปโรงเรียนเพื่อนที่โรงเรียนก็ตบหัวเล่นเขวี้ยงใส่ ทำให้ร้องไห้ครู ก็ดุว่าด่าเพราะอะไร พระอรหันต์ท่านหมดกิเลส แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะฉลาดทุกท่านนะ พระอรหันต์เนี่ยท่านหมดกิเลสกิเลสของท่านไม่มีแต่ไม่ได้หมายความว่าพระอรหันต์แต่ละองค์แต่ละองค์นี่จะฉลาด จะเรียนเก่ง จะสวยงามไม่ใช่นะ มันก็เป็นไปตามกรรมของท่านว่าท่าน สร้างกรรมสิ่งใดมา แต่เมื่อใดที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว กิเลสของท่านหมด สมมุติว่า7 ขวบ บารมีเต็มพอดี บรรลุเป็นพระอรหันต์กลับมาจากบ้าน เขาไม่ได้เขียนป้ายไว้นะ ถูกไหมเขาไม่ได้เขียนป้ายว่าใครบรรลุพระอรหันต์แล้วจะมีป้ายขึ้นอก หรือว่าป้ายขึ้นที่เสื้อหรือว่าป้ายขึ้นที่แขนที่ขาที่หน้าผาก ไม่ได้มี สภาวะร่างกายเขาก็เหมือนกับ ปุถุชนเนี่ย ธาตุขันธ์เขาก็เหมือนกัน แต่ความผ่องใสของอินทรีย์ของเขาจะเหนือกว่า นะความผ่องใสของอินทรีย์ของพระอรหันต์พระอริยเจ้าจะเหนือกว่าปุถุชน เพราะจิตท่านสะอาด จิตท่านบริสุทธิ์ สมมติว่าเด็กคนนี้กลับมาบ้าน พ่อแม่ก็ไม่รู้อีกว่าเป็นพระอรหันต์พ่อแม่ก็เป็นปุถุชน นะแล้วถ้าลูกบอกว่า เราเป็นพระอรหันต์แล้ว พ่อแม่ยิ่งไปใหญ่เลยลูกท่าทางจะบ้าไปแล้ว ยิ่งมีปู่ย่าตายายยิ่งมีน้องเข้าไปอีก ก็เล่นเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิม ถูกไหม ใช้ลูกไปไปหยิบไอ้นู่นให้หน่อยไปหยิบไอ้นี่ให้หน่อย พินาศงานนี้ เข้าใจไหมพินาศยังไง ขนาดใช้พระโสดาบันไปหยิบหวี ยังเป็นทาสเป็นขี้ข้า500 ชาติ อันนี้ใช้พระอรหันต์นะ สมมติลูก ของท่านนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ในอายุ7 ขวบ 8 ขวบ บรรลุตอนไหนก็แล้วแต่ จะหลังจากไปเรียนหลังจากกลับมาหรือยังจากนั่งฟังธรรมะหรือจากอะไร ไม่มีใครรู้ได้ แล้วเขาจะอยู่ยังไง ขอถามหน่อย เขาจะใช้ชีวิตอย่างไร โดยรอบมีแต่ปุถุชนผู้หนาไปด้วยกิเลส กายวาจาใจ ก็เศร้าหมอง หยาบคาย พระอรหันต์ท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านจะไปเกือกกลัวกับสิ่งสกปรกไม่ได้แน่ และสิ่งสกปรกจะมาเกือกกลัวอยู่กับท่านได้อย่างไร คิดดูนะ ใครบอกว่าเป็นพระอรหันต์แล้วไม่จำเป็นต้องตายภายใน7 วัน ท่านลองคิดดูสิว่าถ้าลูกหลาน พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายคนรอบกายของเรา บรรลุเป็นพระอรหันต์ท่านจะอยู่กับเขายังไง นรก หานรกอเวจีเลยนะ ถูกไหม ไปล่วงเกินก็เราไม่รู้นี่ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านบอก แม้ท่านแสดงตัวเราก็ไม่เชื่อ ก็มองก็ยังเด็ก7 ขวบ 8 ขวบ แล้วเราก็ไม่มีญาณมีปัญญาอะไรจะไปรู้ได้ แต่การใช้ชีวิตของเรา นะเข้าใจไหมการใช้ชีวิตของเรา เดี๋ยวก็ล่วงเกินท่าน ยิ่งไปโรงเรียนนะสมมติเด็ก8 ขวบ 9 ขวบยังไงก็ต้องไปโรงเรียน พอไปโรงเรียนเสร็จเพื่อนก็เล่นไงเอาไม้ตีหัวเคาะหัว หรือถ้าเด็กคนนี้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่าสติปัญญาไม่ดี ด้วยกรรมอะไรก็ไม่รู้ ครูก็ทำโทษตีหรือว่าหยิกหู หรือว่าใช้คำหยาบคาย เหมือนเด็กทั่วไป เป็นไง สนุกเลยงานนี้ นะไปที่ไหนพินาศที่นั่นบอกได้เลย ไปที่ไหนพินาศที่นั่น จะไปอยู่ที่โรงเรียนครูหรือเพื่อนที่เล่นด้วยกันก็พินาศเอาบอกได้เลยพินาศ จะอยู่บ้านพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เป็นปุถุชนธรรมดา ไม่ได้สนใจอะไรเลยก็พินาศบอกได้เลยพินาศ ตกลงใครตาย ท่านไปคิดเองนะ อาตมาก็ไม่ได้บอกว่าไอ้สิ่งที่อาตมารู้มาเนี่ยเป็นถูกต้องนะ มาให้ความคิดเฉยๆเพราะหลายคนก็มีความคิดสองแนวบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ อาตมาก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเพราะไม่ใช่พระอรหันต์ แล้วก็ไม่เคยเกิดใน จำความเกิดในอดีตชาติก็ไม่ได้ เราก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่เอามาให้พิจารณาดูเราก็ลองคิดดูดิว่า มันจริงหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ได้บวช อย่างน้อยคุณต้องบวชเป็นสามเณรนะศีล10ศีล5กับศีล8อยู่ไม่ได้ ธาตุขันธ์มันไม่บริสุทธิ์ อยู่ไม่ได้กับคุณธรรม อันสูงสุด คุณธรรมสูงสุดเลยนะคุณธรรมพระอรหันต์เนี่ย ศีล5กับศีล8อยู่ไม่ได้นะ บอกให้นะ ศีล10ขึ้นไปเนี่ยนะ ถ้าเป็นเณรเป็นเด็กก็บวชเณรไป7 ขวบ8 ขวบเนี่ยบวชเณรเลย พอท่านเป็นพระอรหันต์ปุ๊บให้บวชเณร พอบวชเณรปุ๊บผิวพรรณของท่านก็ผ่องใสสติปัญญาของท่านก็เหมือนกับภิกษุบวชมา100 ปี เป็นพระเถระเลยนะ ใครจะไปกล้าเล่นกับท่านนะ ถูกไหม ใครจะไปกล้าเล่นกับท่าน เพราะกิริยามารยาทของท่านงาม ผิวพรรณผ่องใส แม้กระทั่งพ่อ แม่ปู่ย่าตายาย มาหา นึกว่าเป็นเณรหลานเป็นเณรลูก พอมาเจอลักษณะจริงๆ เปลี่ยนความคิดนะเพราะอะไร ความผ่อง ความบริสุทธิ์ ความงาม ของพระอรหันต์นั้น บริสุทธิ์ดีแล้ว และท่านก็ไม่ใช่เด็กนะ ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าตรัสพระอรหันต์เนี่ย ก็เหมือนกับ ภิกษุบวชมา100 ปี อย่างนี้เลยนะ ฉะนั้น เราลองมาคิดดูว่า ถ้าท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่บวช จะตายหรือว่าจะให้คนรอบข้างตาย เราลองมาคิดดู สมมติว่าเป็นปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เราก็ได้ ถ้าท่านเป็นพระอรหันต์ เพื่อนท่านทำไง ไปทำงานเหรอ อยู่บ้านเหรอ เข้าสังคมไหม ตายหมดอะพินาศหมดอะคนในสังคมอะเพราะอย่างไรก็ต้องไปล่วงเกิน เพราะความสนิทเคยชินคุ้นเคย มีอยู่ แล้วมันไม่ได้บอกนี่ว่า ใครบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วจะมีป้ายขึ้น ถูกไหม มันเป็นคุณธรรมนะภายในของผู้บรรลุ คนอื่นรู้ไม่ได้เลย แต่เขาก็ยัง อยู่ด้วยกัน อย่าง มิตรภาพเป็นเพื่อนก็เล่น แซวบ้าง หยอกล้อกันบ้าง เป็นสามีภรรยา ก็ปกติ ลองคิดดูนะว่า มันเป็นยังไง แต่เราก็ไม่ได้ ตัดสินใจอะไรนะ ว่ามันจะเด็ดขาดหรือไม่เด็ดขาด แค่ให้คิดดูว่า ถ้าท่าน บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่บวช ในพระธรรมพระวินัย ใครมันจะพินาศไปมั่ง รอบตัวท่านพินาศหมดแหละ ฉะนั้นนี่แหละเหตุสำคัญ ที่ต้องบวช พอบวชเข้ามามีศีล10อย่างน้อยต้องศีล10พอศีล10หรือจะเป็น227ก็ไม่มีใครกล้ายุ่งแล้ว เพราะคุณธรรม ของสามเณรหรือของภิกษุ เป็นเครื่องบ่งบอก และคุณธรรมภายในของพระอรหันต์ ก็ผ่องใสงดงาม ฉะนั้น อย่าเชื่อ ลองไปคิดดู ว่ามันจริงไหม ถ้ารอบตัวเรามีใครเป็นพระอรหันต์สักคนหนึ่ง มันจะพินาศขนาดไหน ท่านก็เหมือนกองไฟใหญ่นั่นแหละ มีอำนาจมาก ถ้าใครมีปัญญาก็สามารถใช้ ประโยชน์จากกองไฟ แต่ถ้าใครโง่เง่าต่อตุน ก็พินาศด้วยกองไฟนั่นแหละ ฉะนั้น ให้ท่านไปคิดเอง อาตมาก็ เอาความรู้ความคิดมา พอที่จะ เป็นแนวทางนะ วันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้